สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้านปภังกรนะครับแบบบ้านปภังกรนะครับ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่100ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านกว้าง10ลึก10เมตรนะครับแบบบ้านเป็นเสาสำเร็จนะครับหรือเสาหล่อกับที่นะครับผมพี่ๆ FC สามารถแจ้งผมได้นะครับ แบบบ้านหลังนี้มีราคาเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องเก็บของ1ห้องโถง แล้วก็1ระเบียงนะครับ100ตารางเมตรนะครับเสนอราคาแบบแปลน 3,500 บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อสอบถาม 098-480-4500 นะครับแบบบ้านหลังนี้นะครับเนาะก็จะมีหน้าต่างบานกลมนะครับรายละเอียดงานตกแต่งเป็นหินกาบดำ นะครับก็จะมีราวระเบียงกันตกนะครับฐานบ้านสูงอยู่ที่50เซนนะครับหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับตัวนี้บานเลื่อนสลับนะครับตัวนี้ก็บานเลื่อนสลับนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นบานเลื่อนสลับตรงกลางนะครับซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกไว้นะครับผม แบบบ้านตัวนี้นะครับจะเป็นโมเดิร์น2 step แต่ข้างบนจะเป็น3ขยักนะครับ step 1 step 2 step 3ก็คือขยัก1ขยัก2ขยัก3นะครับบางคนเรียกขยักบางคนเรียก step แล้วแต่เข้าใจให้ตรงกันนะครับผมตรงนี้นะ นะครับอ่ะไปดูในสิ่งที่จะพูดต่อไปเนาะก็คือเป็นแบบแปลนนะครับว่า ขนาดของแต่ละห้องนั้นเป็นแบบไหนนะครับมีขนาดเท่าไหร่บ้างผมพาไปดูแปลนพื้นนะครับห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3นะครับตรงนี้เป็นห้องโถงตัวนี้เป็น ห้องโถง2นะครับก็คือสรุปแล้วมันจะเป็นห้องโถงเดียวแค่แยกเป็น2ส่วนนะครับตรงนี้เนาะนี่เป็นระเบียงนะครับนอน1นอน2นอน3ห้องน้ำ1ห้องน้ำที่2นะครับตัวนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องครัวนั้นจะเป็นการต่อเติมภายหลัง นะครับตรงนี้เนาะ ผมพาไปดูในระเบียงนะครับขนาดของระเบียงนะครับเสาต้นนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่6.50 เมตรนะครับแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่1.50 เมตรนะครับขนาดของระเบียง6.50 เมตรคูณ1.50 เมตร นะครับผมเนาะตรงนี้นะ เดินเข้ามาในห้องโถงนะครับห้องโถงนะครับผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่เดี๋ยววัดให้ดูเนาะนะครับผมก็ จำไม่ได้นะครับผมเนาะนี่อยู่ที่8.50 เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่8.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรนะครับผมแล้วก็ในห้องโถงเล็กนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3.50 เมตร แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรนะครับตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผม นะครับนี่คือบริเวณของห้องโถงจะเป็นรูปตัว S ตัว L แล้วแต่พี่ๆจะเรียกนะครับ ไปดูห้องนอนที่1นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ เข้ามาก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตรนะครับ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตร50นะครับ มีหน้าต่างทั้งหมด2บาน2ด้านนะครับ บานที่1บานที่2ด้านที่1ด้านที่2นะครับ ไปดูห้องถัดไปนะครับ คือห้องนอนที่2นะครับ ประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับขนาดห้อง3เมตรคูณ3เมตร50นะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตรนะครับ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่3เมตร50ห้องนอนที่2จะมีหน้าต่างแค่ด้านเดียวและบานเดียวนะครับ และเป็น หน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ ตรงนี้นะ เลื่อนสลับไปสลับมาได้นะครับ สามารถใส่เตียงนอน6ฟุตได้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้นะ ไปดูห้องนอนที่3นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในมุมมองที่เรายืนอยู่ในห้องนั้นจริงๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะตรงนี้นะ นะครับห้องนอนที่3ประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตร50เช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้นะ นะครับ มีหน้าต่างทั้งหมด1บาน1ด้านนะครับ แต่จะเป็นบานแบ่งสี นะครับ ห้องนอนที่3จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ประตูทางเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ และห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ1เมตร75นะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตร50แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ1เมตร75แยกโซนเปียกโซนแห้งให้และ มี ผนังกั้นเพื่อที่จะวางสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นที่วางของและเก็บของได้ทั้งแถวเลยนะครับ แล้วก็เป็นโซนเปียกก็คือโซนอาบน้ำนะครับ ก็ลดขั้นระดับลงมานะครับลั่นละ5เซนนะครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้ง1บานนะครับ ห้องน้ำ1และห้องน้ำ2นะครับ มีขนาดที่เท่ากันนะครับ แต่ห้องน้ำที่2จะเป็นห้องน้ำที่ห้องน้ำรวมนะครับ จะเข้าทางห้องโถงนะครับ มีขนาดเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ แต่จะมี บานกระทุ้ง2บานนะครับ ของห้องน้ำที่2นะครับผม ไปดูห้องถัดไปนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ห้องเดียวนะครับ ก็คือห้องเก็บของนะครับ หรือจะใช้ห้อง ทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่ๆนะครับผมเนาะจะเป็นห้องครัวเล็กๆ หรือจะเป็นห้องซักผ้า อะไรต่างๆก็ได้นะครับผมประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่2.50 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2.40 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2.50 เมตรนะครับผมมีหน้าต่าง1บาน1ด้านนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับคือตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับเนาะก็ออกมาก็จะเจอกับบันได3ขั้น นะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งที่ไม่ใช่บานกระทุ้งเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับสามารถมองดู ด้านนอกบ้านได้นะครับผมเนาะตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู ในมุมมองที่เราเดินนะครับเนาะว่าเป็นยังไงตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของระเบียงนะครับอยู่ที่1.50 เมตรคูณ6.50 เมตรนะครับเราก็จะเดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับในห้องโถงนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับค่อยๆเดินเข้าไปเนาะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะครับตรงนี้จะเจอกับห้องต่างๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูเนาะว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นประตูห้องนอนที่1ประตูห้องนอนที่2ประตูห้องนอนที่3ประตูห้องน้ำที่2นะครับนี่เป็นหน้าต่างหลังบ้านนะครับนี่เป็นประตูหลังบ้านนะครับตรงบริเวณนี้เป็นห้องโถงนะครับเนาะห้องโถงมีขนาดอยู่ที่8.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงประตูทางเดินเข้ามานะครับ8.50 เมตรนะครับผมห้องถัดไปนะครับผมพามาห้องโถงนะครับที่เดินแยกเข้ามานะครับตรงนี้เนาะเราก็เดินเข้ามาดูนะครับว่ามีขนาดแต่ละด้านเป็นแบบไหนกันบ้างตรงนี้นะครับเป็นห้องโถงหลักแล้วก็ห้องโถงที่2นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังด้านที่เราเดินเข้ามานะครับอยู่ที่3เมตรตรงนี้สามารถวางทีวีนะครับวางทีวีแล้วก็โซฟาแล้วก็จะมีหน้าต่างบานกลมตรงนี้นะครับ ในการ ออกแบบบ้านเนาะก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนที่เรานั่งดูทีวีก็จะมีโซฟาที่พอเหมาะนะครับกับขนาดของ ทีวีนะครับตรงนี้เนาะ เราไปห้องถัดไปนะครับตรงนี้เรามายืนอยู่ในห้องโถงหลักนะครับเราก็จะเดินเข้าไปในห้องนอนที่1นะครับห้องนอนที่1อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเราเดินเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับห้องนอนที่1นะครับห้องนอนที่1นะครับจะมีหน้าต่างทั้งหมด2บาน2บาน2ด้านนะครับ ด้านที่1ด้านที่2บานที่1บานที่2นะครับจะเป็นบานแบ่ง4และบานแบ่ง2นะครับตรงนี้เนาะสามารถวางเตียงนอนนะครับ6ฟุตได้สบายๆนะครับไปดูห้อง นอนที่2นะครับเดินเข้าไปดูเนาะประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนเวลาเราเดินเข้าไปนะครับ ก็พยายามทำให้พี่ๆ FC ทุกคนนั้นได้เห็นในทุกๆส่วนนะครับตรงนี้ เข้ามานะครับจะเจอกับห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2มีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งที่เราเดินเข้ามานะครับฝั่งนี้3เมตร50นะครับจะมีหน้าต่างแค่ด้านเดียวและบานเดียวนะครับไปดูห้องนอนที่3นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับห้องนอนที่3อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับห้องนอนที่3ห้องนอนที่3จะมี ห้องน้ำในตัวนะครับผม ห้องน้ำที่3มีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับมีหน้าต่างทั้งหมด1บาน1ด้านแต่จะเป็นบานแบ่งสีนะครับหน้าต่างเนาะนะครับผมจากนั้นก็จะมีห้องน้ำในตัวก็คือประตูห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับ ห้องนอนประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม เข้าไปดูในห้องน้ำนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับในมุมมองที่เราเดินดูนี่คือห้องน้ำที่1นะครับ เนาะก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับชักโครกฝักบัวสายฉีดชำระส่วนโซนเปียกโซนแห้งมีทั้งหมดนะครับกระเบื้องก็ปูจนถึงชิดฝ้าเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ มีอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนนะครับผมพาเข้าไปเดินไปดูนะครับว่าเป็นแบบไหนปุ๊บตรงนี้ <laughs> เดินผิดนิดนึงนะเดี๋ยวเดินถอยเดินถอยเดี๋ยวผมเดินให้ดูใหม่นะครับ เดินล้อข้างเนาะจะไปเดินทะลุกำแพงก็กระไรอยู่ นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนอาบน้ำนะครับก็จะมีตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฝักบัว นะครับผม ไปดูห้องถัดไปนะครับก็คือห้องน้ำที่2นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับห้องน้ำที่2จะเข้าทางด้านห้องโถงนะครับตรงนี้นะครับเราก็เดินประตูเข้าไปเปิดประตูนะครับเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำที่2นะครับตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับห้องน้ำที่1และห้องน้ำที่2นั้นมีหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะ โซนเปียกโซนแห้งสายฉีดชำระอะไรต่างๆมีครบนะครับแต่จะแตกต่างกันก็คือจะมีหน้าต่างบานถึง2บาน นะครับตรงนี้เนาะ ไปดูห้องถัดไปนะครับก็คือห้องเก็บของห้องครัวนะครับทำเป็นห้องครัวได้แต่ในที่นี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับประตูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเดินเข้ามา เดินเข้าไปนะครับ ก็จะเจอห้องเก็บของ โล่งๆเลยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับมีขนาดอยู่ที่2.50 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับมีหน้าต่างทั้งหมด1บาน1ด้านนะครับก็คือเป็นบานเลื่อนสลับนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามเนาะแต่อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับไปดูโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านปภังกรนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะเป็นโครงสร้างโครงหลังคานะครับเดี๋ยวผมปิดเปิดลงให้พี่ๆนั้นได้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นกันนะครับว่าอะไรเรียกว่าอะไรบ้างนะครับดูไปพร้อมๆกันเนาะนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นเหล็กอาเสนะครับเหล็กอาเสวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับติดตั้งอาเสมาติดตั้งดั้งนะครับติดตั้งดั้งกับติดตั้งอกดั้งติดตั้งพร้อมกันนะครับผมเนาะตั้งดั้งแล้วก็วางอกดั้งอกไก่นะครับผมจากนั้นก็มาติดตั้งจันทันนะครับติดตั้งจันทันติดตั้งแปลหลังคาติดตั้งแปลหลังคาติดตั้งเชิงชายนะครับติดตั้งเชิงชายติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับติดตั้งไม้ฝาเชอร่าติดตั้งครอบข้างนะครับก็ส่วนประกอบของโครงสร้างโครงหลังคาทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมแบบบ้านปภังกรนะครับแบบบ้านปภังกรเสนอราคาแบบแบนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับเบอร์ติดต่อสอบถาม 098-480-4500 นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ